สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่อ๊อดเจแปน <laughs> อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆอะไรอยู่ในมือจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนบอกคุณลุงป้าน้าอาหน่อยสิคะ
わかんないよ。
คือบอกไปโรงเรียนนะพูดภาษาญี่ปุ่นนั่นแหละไอมวนเป็นกระบงกือ ไอนะคะ ไออย่างเดียวไม่มีไข้ ไอ ไอหุ่นหูน้ำตาไหลเลยเมื่อเช้าเลยไม่ได้ไปโรงเรียน
見て、ホットドッグ。
แต่ไม่ใช่โควิดเนาะเป็นแล้วโควิดอย่าเป็นอีกเลย
じゃん。
ช่วงเข้าหน้าหนาวค่ะ เด็กๆเปลี่ยนแปลงอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วไปเที่ยวมา ไปทัศนศึกษาเมื่อวานมาด้วย อาการก็อึ้งอึ้งอึ้งมาหลายวันละทีนี้มาไอแตกวันนี้นะคะ I love you แม่เหรอ โอเค แม่ออสลืมขากล้องไว้ที่บ้านคุณย่า แล้วแม่ออสก็ทำน้ำพริกปลาแซลมอน อันนี้คือพริกสดนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ คือกะว่าจะทำเป็นพริกเผามันไม่เป็นนะ มันก็จะเป็นน้ำพริกเผาก็ได้ น้ำพริกปลาแซลมอนก็ได้ น้ำพริกขนมจีนก็ได้ค่ะ เอาไปทำได้หลายแบบ นี่แม่ก็ต้มมะเขือได้ มะเขือเยอะมาก ช่วงนี้นะคะ มะเขือเยอะเหลือเกิน เลยต้มใส่เมงโชยุนะคะซูยุเมงโชยุก็ซีอิ๊วขาวนั่นแหละ <laughs> ซีอิ๊วขาว แต่ว่าเขาจะใส่ใบคมบุเอ่อปลามะเขือต้มเมื่อกี้เอาไปให้คุณย่าด้วยเอาถือถือถืออย่าใส่แว่นแม่เอามา มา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 ถือเร็วๆเข้าทำเวลาเดี๋ยวกลับมารับน้อง เดี๋ยวนี้น้องคันนานะคะก่อนจะเดินมาถึงบ้าน มาถึงกลางทางนะ เขากลับเขาเข้าบ้านกันหมดเหลือน้องคันนาเดินมาคนเดียวกับคุณตาเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วบางทีคุณตาเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ไป ไม่สบาย เมื่อวานคุณคุณตาฝั่งทางนู้นมาส่ง ดีนะแม่ไปรับอยู่กลางทาง ดีคุณตาแม่ ดีนะคุณตาใจดีปั่นจักรยานมาส่ง แบบอยู่ใกล้กับโมเขาอ่ะเนาะ <laughs> อยู่ใกล้กับโมเขาเด้อค่ะอยู่ค่ะแม่ออดน้องน้องอีกคนหนึ่งอยู่ใกล้กับโมเพื่อนลิ้นจ้างน่ะ
早くそんなこと話すな。
เขาอยู่โรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ
早く時間が。
แบบแม่เพิ่นทำงานนั่นสินะเขาก็มีใบรับรองจากที่ทำงานแบบ เออแม่ออดก็บ่ทันได้เฮ็ดงานจังซี่ไงเฮ็ดงานอยู่บ้านตลอด งานในชุเกะค่ะ หยุดมาปีหนึ่งแล้วเป็นแม่บ้านเต็มตัว โอเค ไปไปหาคุณย่าแท็กซี่มาเมาอย่างงี้นี่ขึ้นออกย่ำนี่ก็เว้าย่ำนี่เด้อค่ะ ขอโทษขออภัยหลาย
ノノのくめでしょ。
ๆนั่นนี่กูแม่
不明でしょ。
น้องคารินสอนภาษาญี่ปุ่นแม่ แม่สอนภาษาอีสานแล้วก็ภาษาไทยน้องคารินนะคะ ก็ลูกพูดอะไรมาแม่ไม่เข้าใจ เขาก็จะเบื่อแม่นะ <laughs> อ่ะไปไปเร็วๆเข้า ไปไกลค่ะไปค่ะ ประตูก่อนนะคะ เนี่ยเสื้อผงเสื้อผ้ากันหนาวเนี่ย ตอนเช้าๆมีแดดนะคะ ก็ต้องตากเอาไว้ ค่ะ ไปไปไป let's go ค่ะ วันนี้แดดแรง ร้อนนะหนุนอ่ะกินไปเรื่อยๆเอาน้ำไม่เอาเดินมานะนี่ ทันเที่ยงพอดีคุณย่าได้กินเที่ยง บ้านคุณย่า ได้อะไรนะ อะไรอะไร โอเด้ง อาบ้าจัง <laughs> อาบ้าเก้าสิบสองแล้วนะคะ เป็นญาติพี่ลูกน้องกับคุณย่า ฮัลโหล これこれカメラに ฮัลโหล
はい。
これこれ手手これこれこれ <laughs> ยังแข็งแรงทำสวนทำนาด้วย
ほら、忘れ物するから、ほら。
おばあちゃん、今年お、お米いっぱいですか？
はい、それだみたいです。
ねえ。
お米あんの？
あ、あります。新、新しいお米出てたね。食べたか？
食べたよ。
はい。今度もらいます。 <laughs> 買いに行きます。じゃあ帰ります。
はい、どうぞ。気をつけてね。
はい、ありがとうございます。
新米持ってく？
え、
持ってく？
ได้แล้วค่ะกล้องลืม เอ้าごめん。
新米。
新米今も
うん。
あるの？
あるある。
はい、少しね、ばあちゃん。もらいます。すいません。いただきます。ばあちゃんの米。แม่ชอบมาสัมภาษณ์คุณย่านะคะ คุณย่าบอกว่าเดือนสี่แล้วมันก็ยังหนาวหนาวอยู่ ก็ต้องใส่ชุดแบบว่าหนาหนาใส่กันหนาแล้วก็ดำนาด้วยมือนะคะ
あ、いや、ほらほら。
คุณย่ามาส่งตรงปากทาง ได้ข้าวสารใหม่ <laughs> เอาข้าวสารใหม่มาใส่ลังรถให้คุณย่า พอขากลับนะคะแม่อ้อก็ผ่านมาทางนี้พอดี อันนี้ตรงบ้านคุณย่านะคะ นี่ฝั่งตรงนี้มันจะเป็นคลองน้ำแล้วก็เป็นโรงเรียนชั้นประถมนะคะ แล้วก็เป็นสนามออกกำลังกายเด็กๆเล่น บ้านคุณย่าก็จะอยู่ตรงตรงนั้นค่ะ ใกล้ๆโรงเรียนนะคะ ว่าจะย้ายมาอยู่นี่มันก็ไม่ได้ย้ายมาแบบว่าทำเลอากาศอะไรก็ดีดีนะคะ อ่ะดู ว้ายแล้วทีนี้เขาก็เขียนป้ายบอกว่า เดือนสิบเอ็ดนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปค่ะฟรีนะคะ ให้เด็ดฟรีค่ะ มีปีหนึ่งแม่อ๊อดได้มาเด็ดด้วยนะ แล้วปีนี้ปลูกแต่สีเหลือง สวยมาก ไปดูตั้งไกล <laughs> อาทิตย์ก่อนไปดูตั้งไกลตอนวันเกิดคุณย่า ไม่มีคนนะคะ มันเป็นธรรมดา โอ้ย คนไอบ้านดิฉัน พามาดูดอกดาวกระจาย เฮ้ย มีสี สีแดง สีบานเย็น แทรกแทรกนิดนึง ให้เด็ด ยังบานไม่เต็มที่นะคะ ถ้ามันบานเดือนสิบเอ็ดเขาก็ให้เด็ดกลับบ้านได้ แอบเด็ดซะบ่ล่ะบ่ได้มาหรอก แอบเด็ดกลับบ้านเลยเนาะ แอบเด็ดได้ อืม อันนี้สีแดงเลยนะคะ แดงเข้ม มีแต่ผึ้งเต็มไปหมดเลย นี่สีขาว สีขาวก็เต้นเตี้ยๆเนาะ สวย
<laughs> 何やってん。 <laughs>
เจ็บเจ็บ